สวัสดีค่ะ อารามแดนฝึกฝน <laughs> นี่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะเนี่ย อารามแดนฝึกฝนนะคะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นของอัปเดตอ่า ห้าจุดสี่ เนาะคุณเนื่องจาก ห้าจุดสาม เรามีติดห้องนึงไม่ผ่านก็เลยไม่ได้ลงคลิปไปเลย <laughs> แล้วก็วุ่นวายกับนู่นนี่นั่นด้วยแหละคุณสำหรับอารามแดนฝึกฝนรอบนี้ คลิปนี้ก็จะมีสอง สองห้องนะคะ แล้วค่อยต่อด้วยอีกสองห้อง ส่วนใหญ่ก็เนี่ยตามที่คุณเห็นเลยคุณ งานเลี้ยงสัญญาเลือด <laughs> จะฟาตุ้ยมาแล้วก็สงครามแห่งแดนแผดเผาเนาะสำหรับ part แรกนะคะ เดี๋ยวก็จะมีประลองร่วมสังสรรค์กับท่วงทำนองธาตุก็จะพยายามลงเล่นเล่นให้ได้เนาะคุณ แต่ถ้าเล่นไม่ได้ก็อันนี้คือต้องท้าทายถึง สามพัน คะแนน มันสามารถเลือกระดับความยากได้เนาะคุณ เดี๋ยวอ่ามาที่ห้องแรกก่อน เลือกระดับความยากได้คือเราเราจะเลือกง่ายแล้วค่อยอ่าไม่เกินแบบว่าพลังชีวิตบวกสองอย่างนี้ก็ได้เนาะคุณ เพราะว่ามันไม่จำกัด turn แต่ว่าเราแค่พยายามให้อ่าเออเกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเรา เพราะยังไงตอนนี้คะแนนที่ได้รับเมื่อได้รับการท้าทาย เอานี่มันได้รับแค่พันเดียวอ่ะ หรือไม่ก็อ่าพลังชีวิตบวกสอง ไม่เกินสี่ turn หรอ เราอยาก <laughs> แค่นี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหม ไม่เกินห้า turn อย่างเงี้ย <laughs> แต่พลังชีวิตบวกสามเนาะ อันนี้ก็อ่าแล้วแต่ทุกคนว่าทุกคนจะเลือกยังไงเนาะ อืม หรือไม่คุณก็เลือกแบบปานกลางตัวละครที่มีบ่วงพันธชีวันจะได้รับความเสียหายลบหนึ่ง คุณก็เลือกแบบปานกลางแล้วก็บวกพลังชีวิตบวกสองมา อะไรประมาณนี้ แต่เราว่าแบบพลังชีวิตบวกมาสามก็ได้นะคุณ เออทุกคนน่าจะ โอ้โหสามสิบเลยเหรอ <laughs> อันนี้เป็นสามสิบสาม ใช้ธาตุลมช่วยกระจายก็น่าจะได้ หลังจากที่ตัวละครฝ่ายเราใช้ skill จะทำให้เกิดธาตุสารพัดประโยชน์หนึ่งลูกและจั่วการ์ดหนึ่งใบมากสุดสามครั้งต่อ turn เนาะโดยประมาณคุณพยายามหาวิธีที่คุณสามารถเล่นได้ง่ายที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับ deck ของคุณมากที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนสำหรับของคลิปเราเราก็จะพยายามจัด deck ให้แบบว่ามีการ์ดที่การ์ดที่สามารถหาได้ง่าย แล้วก็การ์ดที่แบบใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกอะไรประมาณนี้เนาะคุณ แต่ถ้ายังไงบางอันมันก็อาจจะไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไป <laughs> เพราะว่าบางมันมันก็แบบว่าพวกนี้มันแบบเปลี่ยนไปตามแต่ละอัปเดตอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญคือรางวัลมันไม่ได้ไม่ได้เป็นรางวัลที่เอ่อเรียกได้ว่าจำเป็นต้องได้รับหรือ ต้องใช้ในการกาชาอะไรประมาณนี้อยู่แล้วเนาะสำหรับอันนี้ห้องแรกนะคะ งานเลี้ยงสัญญาเลือดนะ เดี๋ยวเราเราคิดว่าคงต้องเป็นอันนี้ตัวละครที่คุณเขามีจะเป็นตัวอ่าฟาตุ้ยฟอร์สโอเปเรทีฟมาสองคนเนาะแล้วก็น่าจะต้องระวังความเสียหายน้ำแข็งและความเสียหายไฟเวลา <laughs> เดี๋ยวเขาอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นเป็นอ่าคิมสันวิทนะคะ <laughs> ก็มันจะเป็นโจมตีธาตุไฟ เราแนะนำว่าติดธาตุแล้วก็กระจายไปเลยมีตัวกระจายมีน้องซูช่วยกระจายยืน ยืนกระจายก็ได้นะคะ แล้วถ้าเราใช้ skill ถี่ๆอะไรประมาณนี้จะเกิดธาตุสารพัดประโยชน์ อย่างน้อยคุณก็อ่าเออ อืมเซียงหลิงคนนึงแล้วกระจายธาตุไปก็ได้เนาะคุณหรือว่าเล่นเป็น ตัวที่ค่อนข้างไปป่วนเขาให้เขาเปลี่ยนตัวละครไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดู deck กันเนาะ deck ที่ใช้เดี๋ยวเราขออนุญาตเป็นน้องซูยืนพื้นมาคนหนึ่งเนาะมีเซียงหลิงมาคนหนึ่งอ่าเอาตัวที่พยายามไม่ติดไม่ติดธาตุตอนที่เขา เอาน้องคลีก็ได้นะคะหรือว่าเป็นตัวเป็นเบนนี่ก็ได้คุณที่เราเอาน้องคลีไปเพราะเพราะว่าอ่าอยากได้เป็นตัวธาตุไฟแล้วที่สำคัญก็คือ อ่า เออน้องเขาเป็นตัวสื่อเวทนะคะมันมันทำให้เกิดการติดธาตุได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ธาตุไฟจะมีการ์ดอันนี้ที่เป็นถ้าคุณมีธาตุไฟสองตัวใน deck เนาะมันก็จะปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุไฟจะสร้างความเสียหายบวกสามนะคะทีนี้มันมีการ์ดที่ใช้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีตัวละครนั่นเองคุณหลักๆก็คืออ่าอันนี้ไม่ต้องเอาไปเอาออกนะคุณหลักๆก็คือเราชอบใช้น้องคุจิไรคนนี้หรือน้องเทมาริเราจะเรียกเขา <laughs> ตามเกมที่เขาเล่นคือเขาเล่นบอลบอลเทมาริเนี่ยมันจะเกิดธาตุสารพัดประโยชน์แต่อันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ขนาดนั้นคุณเอาพวกการ์ดที่สามารถเปลี่ยนลูกเต๋าได้หรือการ์ดที่เรียกลูกเต๋าที่จำเป็นนะคะเราเอาการ์ดเรียกลูกเต๋าธาตุไฟไปเนาะแล้วก็การ์ดไป่มอนอันนี้มันเรียกลูกเต๋าธาตุสารพัดประโยชน์มาทุกทุก turn turn ใหม่แล้วก็มี Jade Chamber ที่เราใช้อยู่ อ่า artifact เอา artifact ที่มัน heal ตัวเองได้นะคะแล้วก็ขอเป็นสมุดแซกสักเออเดี๋ยวเราเพิ่มสมุดแซกไปอีกเล่มหนึ่งเนาะแล้วก็เอาน้องซูเอ่อการ์ดพรสวรรค์น้องซูเอาการ์ดพรสวรรค์เซียงหลิงใส่ไปดีกว่า <laughs> เผื่อเผื่อมันได้นะคุณใส่ไปสองใบเลยเผื่อว่าอ่าถ้าเขาออกก็จะดีนะคะเพราะว่ามันจะได้ติดธาตุไว้แล้วก็เซียงหลิงก็คือมันโจมตีได้ด้วยปกติเซียงหลิงเขาใช้ skill ธาตุแล้วมันโจมตีไม่ได้อะคุณแต่ถ้าคุณมีการ์ดพรสวรรค์เขาคือโจมตีได้แค่นั้นเลยจริงๆเหตุผลที่ใส่ไปทีนี้เลือก deck แล้วก็เข้าท้าทายเลยนะคะสำหรับงานเลี้ยงสัญญาเลือดอันนี้เราต้องอ่าเน้นดูเขาดูเขาให้ใช้ให้เราใช้ skill ธาตุเนาะคุณมีเอ่ออาหารอาจจะไม่ได้ใช้ขออนุญาตเปลี่ยนไปเนาะอันหนึ่งนะคะ ได้เทมาริมาเทมาริลงได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ลงก็ไม่เป็นไรเซียงหลิงเดี๋ยวเอาเซียงหลิงลงมาก่อนนะคะเพราะว่ายังไง turn หน้าก็ก็ได้ใช้ความสามารถของเซียงหลิงอยู่ถ้าเกิดว่าเรา เรามีลูกเต๋า <laughs> แล้วเรามีน้องซูถ้าเกิดว่าเราน้องซูเขายืนอยู่อะไรประมาณเนี้ยคุณ เออโจมตีปกติแล้วรักษาตัวเองเราลงเทมาริไปก่อนหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวอ่าไม่มีเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเนาะโอเคลงกัวป้าไปหนึ่งนะคะทีนี้มันจะจั่วเนาะแล้วก็เพิ่มลูกเต๋าให้หนึ่งอัน
事前の退席はやめていただこう。
แต่ทีนี้เราจะไม่ได้รับการโจมตีอะไรทั้งสิ้นเนาะคุณอันนี้เราเปลี่ยนตัวมาเลยค่ะ
力になれるように。
แล้วเดี๋ยวเราจะ เออโจมตีเขาไปเรื่อยๆก่อนเนาะ อืม จริงๆอยากใช้ใช้ลูกเต๋าใช้อันเนี้ยเนาะ อ่า เอ เขายังเหลือการโจมตีอีกหนึ่งหน เราลงอันนี้มาเพิ่มนะคะ แล้วเราใส่สมุดให้น้องซูไว้เลย แล้ว แล้วฉัน <laughs> แล้วฉันทำอะไรไปเนี่ย <laughs> ทำไมไม่ ทำไมไม่เป็นลูกเต๋าอันนั้นเรา นี่แน่ กระจายธาตุไปก่อนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขา อ่า ต้องโจมตีเรามาอยู่ดีคุณ โอเค ได้การ์ดอันนี้มาถือว่าค่อนข้างโอเคนะ อืม ลูก อ่า เอ่อ หลักๆเราจะใช้เป็น skill เพราะฉะนั้น การ์ดนี้ที่เป็น artifact ที่เป็นโจมตีปกติไม่ได้ใช้แน่เลยคุณ เราลงอาหารไปก่อนหนึ่งเนาะ มันก็จะจั่วอาหารมาให้เรา แต่ทีนี้เราไม่ได้ใช้เราขออนุญาตจบ turn ก่อน เรามี turn ที่ค่อนข้างจำกัด แต่เราอยาก อ่า เออ เออ เรา เราต้องมีโล่ป้องกัน <laughs> เราลืมมีโล่ป้องกันให้นี่หว่า เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามเขาจบ turn จะมาทำไมเนี่ยกลัวป้าเนี่ย <laughs> พรสวรรค์เซียงหลิงก็มาช้านะเรา อันถัดไปปัญหาถัดไปคือลูกเต๋าเราค่ะ <laughs> เราควรมีลูกเต๋าที่เพียงพอนี่เราได้ได้ไปมอนเปลี่ยนลูกเต๋ามาแล้วคุณ โอเคเราจะเปลี่ยนเราจะนี่แน่กระจายธาตุไปนะคะ พอเขาเปลี่ยนตัวละครแล้วอ่าเราก็อุ้ยเราได้ลูกเต๋ามีการ์ดไปมอนมาฝ่ายตรงข้ามยังเปลี่ยนตัวละครเอาเมื่อกี้ลืมใส่อันนี้ไปหรอ <laughs> บ้าที่สุด อันนี้เอ่อ ulti ไปได้เลยไหม เราอันนี้ไปก่อนคุณใช้ skill ไปเลยค่ะไม่ให้เขาเล่นเนาะเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> อันนี้อ่าเออน่าสนใจนะฮิวตัวเองได้เนี่ย ใส่ฮิวตัวเองไปก่อนเนาะให้ให้ซูให้น้องซูนะคะ ทีนี้เราก็จะไปน้องได้ฮิวด้วยเนาะคุณอย่างน้อย turn ละเออบวกบวกหนึ่งบวกสองก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> แต่เซียงหลิงเนี่ยบ่วงพันธชีวันน่ะ <laughs> น้องไหวไหม อ่าน้องซูไม่มีไอ้นี่แล้วอืม งั้น เออเราเราลงอันนี้ไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ มันมีโล่อยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะจบ turn ไปก่อนเนาะ เราจะพยายามใช้ลูกเต๋าให้หมดแค่นั้นแหละคุณ เขาเปลี่ยนตัวแล้วโอ้โห โดนแรงแน่นอนคุณ ออกโจมตีปกติโอเค <laughs> เดี๋ยวเขาเขาจะอันติมาแล้วไม่นะ <laughs> นี่นี่นี่กัวป้าเขาจะติดธาตุให้กัวป้าหายไปแล้วคุณแย่แล้ว ทีนี้อันนี้เดี๋ยวเราจ่ายให้น้องซูแง้มไปนะคะเรามีการ์ดอยู่เต็มเต็มมือเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยคุณเราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนการ์ดได้ แต่เธอก็ช่วยปราณีฉันบ้างอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวเราใช้อันนี้ไปก่อนหนึ่งอันนะคะ หนึ่งอัน น้องซูก็จะได้ได้ damage เพิ่ม จากการที่อันนี้ไปเลยฮิวก็ได้ด้วยแต่มันฮิวรอบเดียวนะ
吸引テスト開始。
ไอ้ lucky dog เนี่ย turn ละหนึ่งครั้ง เรียบร้อยเปลี่ยนเป็น Crimson Witch มาแล้วคุณ อือหือ ฉันน่าจะใส่โล่ให้ก่อน เมื่อกี้ก็ลืม อ่า น้องซูไม่ได้ใส่โล่ เออ เออ รอบนี้ยังไม่ต้องโล่ละกันคุณ แล้วก็เราต้อง เรา เราลงอันนี้มาก่อน เราต้อง skill ธาตุ skill ธาตุมาก่อนคุณ อันนี้ได้เท่าไหร่ลบสอง ไม่ ไม่เอา อันนี้ละกันอ่ะ
ろくさんゼロはち式ユニット。
นี่แน่ ที่เหลือเราก็ไม่ต้องติดธาตุแล้วคุณ
最後はやはり。
<laughs> ไม่ต้องติดแล้ว <laughs> เพราะว่าเต็มไปหมด อืม คนนี้มันจะกระจายธาตุหากันไปอันมาสิ อ่า เซียงหลิง อันนี้ไม่ได้ใช้เนาะ โจมตีปกติ เราจะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ เอ เราใส่โล่กันให้น้องซูอันนึงก่อน เสร็จแล้วก็เราจะลงอันนี้นะคะ อาหารก็จะขึ้นไม่หยุดเลยคุณ เพราะว่าเราเอาการ์ดสนับสนุนอาหารมา <laughs> นี่ นี่แน่
吸引テスト開始。
ตีไปนะคะ อันนี้ เราใส่โล่ไว้แล้ว เขาเหลือ turn โจมตีอีก turn เดียวเท่านั้น เฮ้ย เราลง Jade Chamber ไว้เลยดีกว่าคุณ มาลง อ่า อืม แต่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเนาะ ไป ใช้น้องซูตีไปเนี่ยแหละคุณ <laughs> เขา เขาไม่ได้เล่นอะไรเลย เนื่องจากว่าอะไรนะ เขาโดนเปลี่ยนตัวตลอดค่ะ เอา แล้วโกป้านี้ก็มากันสองใบเลยนะ <laughs> ใจคอพวกเธอ เอ่อ อันนี้ไป ไปไหนก็ไป <laughs> ไม่ ไม่มีอันนี้เลยหรอ ถ้าสารพัดประโยชน์ให้ฉันอะไรประมาณนี้อ่ะ อันนี้ต้องได้ฮิวมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวด้วย แต่ไม่เป็นไรคุณ หลังจากนี้น้องซูน่าจะไม่ค่อยเกิดผลอะไรเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้กระจายธาตุกันไปเนาะ วานารานามา โอ้โห ลบไปแปด เราลืมอ่ะ น้องซูโทษโทษ เอ เออ ถ้าน้องซูอันนี้ลบสอง แต่น้องไม่เปลี่ยนตัวเนาะ อืม น้องซูน่าจะขิดแน่เลยคุณ น้องซูน่าจะขิด <laughs> ดู ดู ดูแล้ว งั้นอีกนิดนึงละกันนะน้องซู ยืนให้ไหวอีก อีกแป๊บนึงได้ไหม เอามีไข่ดาวมาให้ เราใช้อันนี้ไปเลยคุณ
吸引テスト開始。
มันกระจายธาตุไป มัน อันนี้มันลบหนึ่ง แล้วมันเปลี่ยนตัวด้วย ไม่รู้เขา เขาน่าจะโจมตีมา <laughs> ถ้าโจมตีมาก็โจมตีมาค่ะ นี่ไง ลบหนึ่งไป ทีนี้ที่เหลือ เราอาหารอัน อันไหนดีอะ เออ อันเนี้ยกลัวป้าไม่น่าได้ใช้แล้ว เดี๋ยวเราน่าจะใช้เป็นน้องคลีมาแทนเนาะ เพราะฉะนั้นเอาไปสองอันเลยค่ะ ทีนี้ก็อันนี้มาหนึ่ง
ろくさんゼロはち式ユニット。
จัดการไป
最後は
อันนี้จะน้องซูเอ่อเปลี่ยนตัวไปมามันจะเข้าทางเขานิดนึงเนาะ
やはり。
การ์ดนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ไม่เป็นไร ฝ่ายตรงข้าม เออเรายังได้ใช้อยู่เหรอ ไม่ได้ใช้แล้วแน่เลยคุณ โอ้ยังได้ใช้แต่การ์ดแต่ลูกเต๋าเราไม่พอแล้ว ณ จุดนี้ อ่า เอ อืม ไม่ได้ใช้แล้วก็เอาไปคุณ เราจะให้น้องซูเขาโจมตีอีกรอบวานารานาไม่ได้ใช้ค่ะ เก็บไปเลยนะ น้องซูโจมตีไปอีกรอบนึงนะคะ มันจะกระจายธาตุไป แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ได้ใช้คือลูกเต๋าเราไม่พอเนาะ แล้วก็ให้น้องซูยืนไปแบบนี้เนี่ยแหละคุณ จริงๆเมื่อกี้น่าจะอันติไว้ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้น้องคลีมายืน เราถึง turn ที่ห้าแล้วนะ ก็ค่อนข้าง อ่า น้องซูไม่ได้ใช้ลูกเต๋าแล้วคุณ เพราะว่าเขาโจมตีก่อนมา โจมตีมาก่อน <laughs> พูดอะไรเนี่ย เรียงลำดับคำผิด อันนี้เรียบร้อย ถัดมาเดี๋ยวเราให้น้องคลีมายืนค่ะ ถ้า
クレイ参上。
คนนี้มายืนคือโดน โดน โดนตึงๆ โดนเต็มๆ น้องคลีใส่แง้มกันไปก่อนหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็โจมตีกันไปก่อนหนึ่งเนาะ ได้ skill ธาตุมันจะได้ลูกเต๋าเพิ่ม เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าลูกเต๋ามันจะ มันจะไม่พอใช้นะคุณ แล้วนี่ก็เราอยู่ เขาโจมตีเราไม่เข้า น้องคลี โอ้โห น้องคลีได้โจมตีชาร์จโจมตีด้วยคุณ โอเค <laughs> เสียลูกเต๋าน้อยลงงั้นก็ออกไป
救済は
<laughs> bye bye นะจ๊ะ ห้องแรกเสร็จไปแล้วค่ะ
いらない。
งานเลี้ยงสัญญาเลือดระดับมันง่ายไงคุณก็เลยเป็น สามพัน คะแนนเนาะ ในส่วนนี้ก็เก็บรางวัลไปเลยคุณ <laughs> รางวัลถามว่าไปทำอะไรไปซื้อ ไปซื้อหลังการ์ดอะไรพวกนี้เนาะ อ่า อันที่สองสงครามแห่งแดนแผดเผานะคะ มันก็ค่อนข้าง burning กันอยู่นะ ก็จะดีตรงที่ว่ามันมีตัวธาตุไม้มา <laughs> ก็มีตัวธาตุไฟ แต่มันมีตัวตัวลมมาตรงนี้ เราเลือกเป็นเป็นระดับยาก อ่า แบบง่ายนะคะ ระดับง่าย <laughs> แต่เราเลือกพลังชีวิตบวกสี่แล้วกันเนาะ แล้วก็แบบ อ่า ไม่เกินหก turn สำหรับอันนี้ปฏิกิริยาติดไฟจะทำให้เกิดธาตุสารพัดประโยชน์หนึ่งลูก คุณเราแนะนำว่า อืม มันมีตัวที่เป็น อ่า เอ่อ ต้องใช้ปฏิกิริยาติดไฟ เราก็ใช้เด็ก เด็กที่เราเคยใช้อ่ะ มันจะเป็น เด็กที่เคยใช้จริงๆ เราเปลี่ยนจากน้องซู เปลี่ยนตรงเนี้ย เปลี่ยนจากน้องซูเป็น <laughs> เป็นน้องนานะคุณ อ่ะ เดี๋ยวเราแก้ไขเนาะ อ้าว ผิดเด็กคุณ หรือไม่ก็อันนี้ก็ได้นะคะ แล้วอ่าพี่ติ๊กอะเอาออก เอาเป็นตัวธาตุไฟมาตัวหนึ่ง เบงนี่ก็ได้หรือน้องคลีก็ได้ เอาเอาน้องคลีมานะคะ ใช้ เอ๊ะหรือใช้เบงใช้ใช้นี่ดีกว่า เสร็จแล้วก็สำหรับอันนี้อันนี้จะใช้ไม่ได้เนาะ ธาตุไม้เนี่ย แต่เราจะใช้ธาตุหลักๆ คือจะใช้ธาตุไม้โจมตีนะคุณ เราเอาออก <laughs> เดี๋ยวเราจะใช้เป็นธาตุไฟแทน ลานาไม่เอาเอริน เอรินอ่ะ เออไม่เอาก็ได้ <laughs> อันนี้ไม่เอาคุณ อืม ใช้เป็นในเมื่อมีเซียงหลิงเราใส่ไปสองใบเนาะ แล้วก็น้องนา อันนี้เราใส่สมุดแซกไปสอง อันนี้เป็น skill ธาตุแล้วรักษาตัวเองแน่นอนเราค่อนข้างชอบใช้นะคะ ตรงนี้อันนี้อาหารนี้ไม่ไม่เอาเนาะ แล้วก็ถุงกระเป๋าอาหารน่ะสำคัญคุณ ใช้อ่าใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ลูกเต๋าธาตุไฟเอาไปเผื่อไว้นั่นแหละคุณ เนื่องจากว่าเรามีตัวซูเมรุมาสองตัวเนาะ ก็จะมีอ่าเอ่อ อันนี้สามารถใช้ได้นะคะ แต่เราไม่ไม่ได้ใช้แคทเธอรีนจะเอาไปก็ได้หรือไม่เอาก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ อาหารเราแนะนำพวกอาหารเมื่อกี้นี้จะมีอาหารที่แบบป้องกันได้ทั้งหมดนะคุณคุณใส่เข้าไปได้เลยเนาะแล้วก็มีอ่าอันเนี้ย Lotus Flower Chip ตรงเนี้ยก็จะ ป้องกันได้ทั้งตี้ซึ่งมันดีนะคะ อันนี้อ่าสวิตมาดามใช้ในยามฉุกเฉินเนาะคุณ แล้วก็อันนี้ไข่ดาว ก็ก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ อีกอันนึงที่ค่อนข้างแนะนำอันนี้เปลี่ยนตัวไม่ต้องใช้ก็ได้ เป็นท่าไม้ตายนะคะ ใส่ไปเลยเนาะ อันนี้เราเป็น artifact โล่มาอันหนึ่ง ซึ่งก็ก็ได้ผลค่อนข้างดีอยู่นะคะ ว่าเขาไม่ได้เหมือนกัน deck ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ deck อันธาตุไม้เนาะคุณ deck burning อย่าลืมเลือกก่อนที่จะเข้าต่อสู้นะคะ เลือก deck เรียบร้อยแล้วมาสู้เลย จริงๆการเรียงจัดเรียงตัวตรงนี้ก็มีผลอยู่นะ อาวานารานาไม่ได้ใช้แน่นอนทวีตมาดามอันนี้เปลี่ยนไปก่อนละกันเนาะคุณ ประมาณนี้นะคะ หลักๆคืออุ้ยกัวป้ามา ขอบคุณครับ มีกัวป้ามาเราค่อนข้างโอเคนะ เออ แต่มันจะมีปัญหาเจ้าเจ้าอันนี้ เดี๋ยวเราฝ่ายเราเป็นคนเริ่มเราเอาน้องเซียงหลิงมาก่อนนะคะ จริงๆตรงนี้ถ้าน้องซูก็ค่อนข้าง burn ได้นะ อันนี้อะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า อ่า เออเขาเปลี่ยนตัวละครมาเป็นเจ้าอาบิทเมดเนาะคุณ ซึ่งมันเป็นตัวที่สอง แต่ธาตุธาตุน้ำอ่ะ มันไม่ เอ้ยธาตุไม้อ่ะ มันไม่ไอ้นี่นะคุณ <laughs> มันไม่ เออ มันไม่ ไม่กระจายไม้ธาตุน้ำธาตุไม้มันไม่กระจายกับลมไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอา เอาอันนี้ใส่มาก่อนหนึ่งเนาะ แล้วก็ลงเซียงหลิง อันนี้มันมีโล่อยู่นะคุณ แต่มันจะได้ burning กันมานะคะ ตรงเนี้ยเราได้ได้คนนี้มาด้วย ถัดไปเดี๋ยวเราให้น้องนามาเลยคุณ เออใส่ใส่อันนี้ให้น้องนาอันหนึ่ง ใส่โล่ เพราะว่าเขาเขายังมีโจมตีน้องนาโดนโจมตีแน่นอนคุณ
ずいぶん待ってたのよ。
ถัดมาตรงนี้เมื่อมาเปลี่ยนเป็นอันนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็แปะ
覚えたわ。
ไม้นี้ไปเลยค่ะ มีติดไฟมันจะ burning กันมาอีกนิดนึงเนาะ น้องนาสามารถชาร์จโจมตีได้อีกไหม <laughs> น่าจะไม่ได้นะคะ เราเราหมดแล้วเราเอาวานาลานามาเก็บลูกเต๋าให้เราหน่อยนึง แล้วเราก็จบ turn ก่อนเลยคุณ อันนี้เดี๋ยวน้องนาแปะ แปะอีกทีเนาะ ปัวป้าตรงนี้เนื่องจากเป็นธาตุไฟก็เลยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยคุณ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราได้ได้ burning มานะคะ เขาเปลี่ยนเป็นอบิทเมดตัวที่สองเลยเหรอ แบบนี้ก็เข้าทางน้องซูเลยนะ <laughs> แต่มันจะไม่อ่า เออไม่แน่ใจว่าจะจัดการกับโล่ได้อะดิคุณ อันนี้เรา เราแปะอันไหนก็ได้คุณ เราแปะอันนี้ไปก่อนเนาะ
覚えて
อันนึง น้องนายังยืนไหวนะคะ ตัวนี้ก็จะโดนระเบิดตึ๊บๆไปกันคนละทีละจึกทีละจึกเนาะ ทีนี้สำหรับน้องนา เอ๊ เขาเปลี่ยนตัวไปเรียบร้อยแล้วอะดิคุณ อันนี้เราได้ลบสี่ อันนี้จะได้ลบสอง อันนี้ไม่มีธาตุไม้แล้ว เอ้ยไม่มีธาตุไฟแล้ว เรา เราทิ้งอันนี้ไว้เลยค่ะ
これこそが知恵の伝道。
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น เป็นดีเซียนิดนึงเนาะ แล้วค่อยเปลี่ยนกลับมาที่น้องนา จริงๆ นี่เปลี่ยนดีเซียกลับมาก่อน
さて、
นะคะ
仕事を始めるか。
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้ดีเซียเขาลง skill ธาตุนี้ไว้อันหนึ่งเนาะ
やるか。
แล้วเราเปลี่ยนกลับมาเป็นน้องนานะคะ
また見識を広められそうね。
อันนี้เดี๋ยวมี burning กันมาอีกรอบหนึ่ง ให้วานารานาเก็บไว้ให้หนึ่งอัน <laughs> ก่อน ดีเซียจะช่วยเรื่องโล่นะคุณ อันนี้ได้ burning ติดไฟมาเพิ่มนะคะ มันก็จะโดนระเบิดกันไป น้องนาจะมีตรงนี้แหละคุณที่มันพอติดแปะ แปะสัญลักษณ์ปุ๊บเรียบร้อย แล้วทำปฏิกิริยาธาตุไม้ทั้งตี้มันโดนหมดเลย เนี่ยแหละ มันจะดี <laughs> ตรงนี้ <laughs> turn สามแล้วค่ะ เราตกลงเรากี่ turn นะ ต้องใช้เก็บธาตุไฟไว้นิดนึงละกันนะคุณ เผื่อแบบว่า มันต้องเลี้ยวกลับไปธาตุไฟอะไรประมาณนี้เนาะ แต่แคทเธอรีนนี่ไม่ได้ใช้แน่นอน มีคน skill ธาตุมา ทั้งนั้นเขาก็ติดไฟมาเหมือนกัน แต่เราสามารถแปะแบบแปะไม้ทั้งแผงได้เลยนะคุณ
手をつなぎましょう。
เราแปะไม้ทั้งแผงไปเลยแบบนี้นะคะ อันนี้มันได้ทั้งโจมตีอ่าธาตุอ่าอืมความเสียหายปฏิกิริยาธาตุอันเดียวคุณ <laughs> กำลังคิดว่าได้ทั้งอ๋อไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวมาเรียกกัวป้านะคะ
槍に磨きをかけるよ。
นิดนึง โอ้โห โดน โดนไปหนึ่งเหรอเนี่ย คนนี้เปลี่ยนมา โอเค เราเปลี่ยน เราใช้กัวป้าเลยนะคะ
料理の時間だよ。
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกลับไปเป็นน้องนา น้องนาเดี๋ยวให้กินข้าวนิดนึงนะ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนกลับไปเป็นน้องนา เออเรา เราก็เสียลูกเต๋าแหละคุณ แต่ เอ อ่า เออ งั้นเราขออนุญาตเราเชียงหลิง ulti ไม่พอดิ มันใช้สี่ <laughs> ulti ไม่พอ จิ้มไปหนึ่งไหม อืม ไม่อยากจิ้มเลยคุณ หรือจิ้มไปก่อน <laughs> กำลังคิดว่า เอ๊หรือจิ้มไปก่อนดีนะ จิ้มไปหนึ่งก่อนละกันคุณ อ่ะ จิ้มหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่ติดธาตุไม้ แต่ละฝ่ายเราจะไม่ได้ดำเนินการก่อน ไม่เป็นไรเราเซียงหลิงเราคิดได้ <laughs> อะไรนะ เซียงหลิงน่าจะคิดค่ะ แต่เรายังมีธาตุไม้อยู่เรื่อยๆเนาะ อืม ประเด็นคือเราจะไม่ได้เอาน้องนามาแปะธาตุในทันทีก่อนที่เขาจะเปลี่ยนตัวไปนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่ได้ทำปฏิกิริยา burning อะไรไปเนาะ มันจะเสียตรงนี้นิดนึง ถ้าเซียงหลิงสามารถ สามารถ
急に
มันไม่สามารถไง
喉が渇いた。
<laughs> เลือกน้องนาออกมาเลยค่ะ
ずいぶん待ってたのよ。
จุดนี้ น้องโดนระเบิดไปนิดนึง เราจะให้น้อง น้องกิน ให้น้องกินอันนี้ละกัน กินโล่ไปนะคะ เสร็จแล้วน้องอันนี้ลบสี่ อันนี้ลบสาม มันจริงๆมันเท่ากันนะ เราเอาแค่ลบสามไปก่อนนะคะ
痛くしちゃうかも。
อันนี้มันโดนระเบิดกันไปคนละหนึ่ง ซึ่งไม่เป็นไรคุณ เดี๋ยวเราแปะ ค่อยๆทยอยแปะธาตุไม้ไปให้หมด อันนี้ skill ธาตุมา เอาเมื่อกี้เราลืมแปะ ลืมแปะไม้นี่หว่า อันนี้ลบสี่ งั้นเราก็ให้มันลบสี่ ลบ <laughs> ให้มันลบไปเลยไหมล่ะ ให้มันลบแบบนี้ลบสี่ไปก่อนอันนึง
知識をあなたにも。
นะคะ น้องนาโล่ยืนไม่ไหวแล้ว มันไม่มีโล่แล้วต่างหากดีกว่า <laughs> แต่อันนี้ไม่เป็นไรคุณถึงถึงน้องนาจะขิดแล้วเทิร์นเรายังเหลือเนาะ ไป ชนะแล้วจ้า เฮ้ยอันนี้มันก็ไม่ยาก โอ้โห เอาตัวเอามาขนาดนี้ <laughs> burning กันขนาดนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือน้องซูเนาะคุณ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องธาตุไม้นิดนึงนั่นแหละค่ะ เพราะหลักๆแล้วน้องซูเขาจะไม่กระจายธาตุไม้ไงล่ะ คุณคะเราก็จะเก็บรางวัลกันตรงนี้นะ อุ้ยเราอยากซื้ออันนี้เลยอยากคุณกระดาน <laughs> เราได้รางวัลถึงซื้อกระดานหรือยัง <laughs> พิน ขอดูหน่อย เอามีการ์ดสนับสนุนเพิ่มเติม พงพิดานพฤกษาฉันยังไม่ได้ซื้อเหรอเนี่ย อุ้ย โอ้ หก dynamic ก็จะมีมาเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันมีตัวละครเพิ่มนั่นเองคุณ อันข้างล่างคือที่เรามีแล้ว นี่ไง หลายตัวเลย <laughs> การ์ดสนับสนุนก็โซเช่นกัน นี่เรามีหลังการ์ดกับ อ่า อันนี้ ซื้อมาเลยค่ะ หมดหมดตูดจ้ะ มีหลังการ์ดที่ ที่ไม่ต้องมันไม่มีแล้วนี่หว่า มีแค่ กล่องการ์ดที่ต้องขายหน้าร้านเนี่ย เราไม่ได้ซื้อรอบที่แล้วเนาะ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันอีก part หนึ่งเนาะ part สองนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ